สวัสดีครับผม โอเค ก็ต่อจากคราวนี้จากคลิปนะครับผมที่เราเตรียมในการตีหัว skill เพื่อที่จะย่อย skill ตามล่าหาวิญญาณรีเจสกับอันฮาร์ดนะครับผม ตอนนี้ skill เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ นี่ครับ หน้าตา skill ที่เราจะย่อยกันนะครับผมส่วนหนึ่งแค่พอครับ ดูที่ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง เป็นหนึ่งขอเคลียร์ช่องสักครู่นะครับ ขยะนินจาไม่ได้ใช้ครับ ลบออกไป นี่ครับ หน้าตาดาวน์โหลดของเรา โอเคครับ เริ่มกันเลย skill ที่หนึ่ง ไม่มีอะไรครับ skill ที่สอง ไม่มีอะไรเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมานะครับ เงินทุนรอบนี้ลงทุนไปทั้งหมด 2M กว่านะครับ มาแล้วครับผม 1 ชิ้นครับ Powerful Spirit Powerful ชิ้นที่2ครับ Powerful ชิ้นที่3ครับ ยูนิคครับผม ชิ้นที่ 1ตอนนี้เราได้ powerful ไปแล้วทั้งหมด 3 นะครับผม แล้วก็ unit 1 ชิ้นนะครับ skill สุดท้ายครับ โอเค เราได้ powerful มาทั้งหมด 4 นะครับผม unit 1 นะครับผม ก็เจ็บตัวนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ